ฮึ อย่า อา โถ่เอ้ย นี่พวกแกมัวจะทำบ้าอะไรกันอยู่ ทุกคนรีบลงมาจากหลังม้า แล้วจัดขบวนป้องกันซะ ไม่ได้นะ ห้ามลงจากหลังม้า แต่ว่าเซอร์วลาดครับ ตอนนี้น่ะ พวกเราอยู่บนสะพานนะครับ แถมไม่มีที่กำบังเลยสักด้านนึงน่ะ ท่านไม่เข้าใจจริงๆเหรอว่าถ้าพวกเราหยุดอยู่ตรงนี้น่ะ พวกเราก็จะเป็นได้แค่เป้านิ่งให้พวกมันยิงเล่นเท่านั้น หอ เป้าหมายของพวกมันไม่ใช่การฆ่าพวกเราตั้งแต่แรก ถ้ามันกะจะเอาชีวิตจริงๆ พวกมันก็คงจะขว้างมีดใส่เราไปแล้ว ไม่ใช่แค่ขว้างก้อนหินแบบนี้ นี่น่ะ เป็นคำเตือน มันคือคำเตือนจากผู้ล่า ที่กำลังจะบอกว่ามันสามารถปลิดชีพพวกเราเมื่อไหร่ก็ได้ รีบหนี นับจากวินาทีนี้ไป พวกเราจะฝ่าออกไปด้วยความเร็วทั้งหมดที่มี ไปกันเลย โนอา อย่า หนี หนี หนีเร็ว พวกเราก็ต้องหนีเหมือนกัน ทุกคน จับบังเหียนเอาไว้ให้แน่น อย่า แล้วพวกเราจะเอายังไงกันดี เฮ้ย จะรออะไรเล่า รีบตามพวกมันไปเร็ว อย่า เหอ นั่น พวกมันกำลังจะโจมตีมาอีกแล้ว รีบแยกกระจายกันออกไป ไม่ต้องไปสนมัน ก้มหน้าก้มตาและควบม้าต่อไปซะ ฉี ยา เหอ เฮ้มันได้ผล การโจมตีระลอกแรกมันเดาทางไม่ได้ พวกเราก็เลยตั้งตัวรับไม่ทัน แต่ตอนนี้พวกเราสามารถโต้กลับได้แล้ว โอ้ฮ่าฮ่า สามารถป้องกันเอาไว้ได้แล้ว วิ่งต่อไป ตามเซอร์วลาดไปซะ ฮึบ พวกเราทำได้แล้ว แค่ข้ามสะพานนี้ไป ถ้าหากพวกเราฝ่าผืนป่านี้ไปได้ทั้งแบบนี้แล้วก็ พวกเราก็จะ หอ ฮึม เอ๋ หอ รีบกระจายตัวออกไปเร็ว อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ หอ เออเออเออ เป็นการตัดสินใจที่รวดเร็วและเด็ดขาด แถมยังกล้าหาญ หอ รวมถึงการลงมือที่เฉียบคมและไร้ความปราณี ช่างสมบูรณ์แบบซะเหลือเกินนะ หอ ไม่เลวเลยนี่ ไม่สิ ถ้าให้พูดตามตรง ข้าน่ะประทับใจมากๆ ข้านึกว่าในเขตปกครองของวิสคายาจะมีแต่พวกขยะที่ไร้ประโยชน์ซะอีก ไม่คิดเลยว่าจะมีอัศวินอย่างเจ้าอยู่ด้วย ฮิ เหอ นี่เจ้า ย่า ฮึม อี ย่า หยา เหอ นี่เจ้าเป็นใครกันแน่ เจ้าไปเรียนรู้วิชาดาบแบบนั้นมาจากที่ไหนกัน หา นี่เขารู้จักวิชาดาบของเสียงอย่างนั้นเหรอ แต่ก็เอาเถอะ มันก็ขึ้นอยู่กับคำตอบของเจ้า ว่าเจ้าจะต้องสังเวยหัวของเจ้าทิ้งเอาไว้ที่นี่หรือไม่ แกต้องการอะไรกันแน่ เฮ้อ ดูเหมือนว่าเราทั้งคู่ต่างก็มีความสงสัยในเรื่องเดียวกันสินะ วิถีแห่งดาบนั้นจะต้องเที่ยงตรงและเด็ดขาด ปราศจากซึ่งความลังเล และสิ่งเดียวที่จะเบิกเนตรสู่หนทางดังกล่าวนั้น คือการจู่โจมที่เด็ดขาดเพียงครั้งเดียว ซึ่งพื้นฐานของมันก็คือการโจมตีที่เหนือความคาดหมาย เหอ นั่นก็คือ แก่นแท้ของการสังหารด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ข้าจะถามเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย เจ้าเป็นใครกันแน่ เจ้าเป็นใครกันแน่ ถึงได้ใช้วิชาดาบขององค์จักรพรรดิได้กัน